สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพิธีกรไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆที่ชอบงานทางด้านนี้ หรือมีความสามารถทางการไลฟ์สดค่ะ ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ งานนี้ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาค่ะ ก่อนไปฟังรายละเอียดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานใหม่ๆกันด้วยนะคะ บริษัทอินเตอร์โฟนเทรดดิ้งจำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานนะคะ ตำแหน่งพิธีกรไลฟ์สดจำนวน สาม อัตราค่ะ งานนี้ใครที่มีความสามารถทางด้านการไลฟ์สดนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ มาดูกันที่คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ ไม่จำกัดเพศค่ะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ มีความขยันอดทนค่ะ ซื่อสัตย์และกล้าแสดงออก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ สามารถทำงานล่วงเวลาได้ค่ะ และสามารถทนแรงกดดันได้ ถ้ามีประสบการณ์มาก่อนจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับสวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีโบนัสประจำปีค่ะ มีเบี้ยขยัน มีประกันสังคม มีค่าล่วงเวลาค่ะ วันหยุดวันลาตามกฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทอินเตอร์โฟนเทรดดิ้งจำกัดค่ะ โครงการ พี วาย Building เลขที่ สี่สองศูนย์ทับห้าสอง ถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์หกห้า สามสามห้า เก้าศูนย์สี่สี่ นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสมัครกันเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ